สวัสดีนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .6 วันนี้ต่อการหารทศนิยมด้วยทศนิยม3ตำแหน่งนะคะโดยครูชนิดาแก้วสุกใสนะคะเอาดูตัวอย่างข้อที่1ตัวอย่างข้อที่1 1.5 คือทศนิยม1ตำแหน่งก็คือส่วน10 0.005 คือทศนิยม3ตำแหน่งคือส่วนพันนะคะเขียนให้อยู่ในรูปการหารเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปการหารนะคะเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณส่วนกลับนะคะเอาตัดทอน5 1 5 5คูณอะไรได้15คือ5คูณ3เอาตัวนี้นะ1เพราะฉะนั้นข้างบนเหลือ3คูณ100คำตอบคือ300แค่นี้สั้นๆนะคะตรวจสอบ 0.05 คูณ300 เท่ากับ 1.5 นะคะดังนั้นคำตอบของเราก็คือ 1.5 หาร 0.05 เท่ากับ 1.5 อันนี้ไม่ถูกนะคะต้องเป็น300นะคะคำตอบคือ300นะคะเอาดูข้อถัดไป 0.88 หารด้วย 0.016 อันนี้คือทศนิยม2ตำแหน่งคือส่วนร้อย อันนี้3ตำแหน่งคือส่วนพันนะคะ เขียนให้อยู่เขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปการหารต่อไปส่วนกลับเขียนเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณแล้วก็ส่วนกลับนะคะ88 กับ 16คราวนี้100 กับ 1,000 ตัดทอนนะคะอันนี้0 1ตัว1ตัวก็คือเอา10ไปหารนะคะ10ไปหาร10ไปหาร88 กับ 16 ตัวที่หารกันก็คือ8ใช่ไหมคะ8คูณอะไรได้16ก็คือ8คูณ2 8คูณอะไรได้88ก็คือ8คูณ11ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ได้อีกนะคะ2 1 2 2คูณอะไรได้10คือ2คูณ5ข้างบนเหลือ11คูณ5คำตอบคือ55นะคะเอาดูตัวอย่างข้อถัดไป 1.89 คือทศนิยม2ตำแหน่งคือส่วนร้อยหารด้วย 0.0035 คือส่วน 1,000 นะคะ เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณแล้วก็ส่วนกลับ ตัดทอนคราวนี้2ตัว เพราะฉะนั้นได้ 1,800 ได้189คูณ10ก็คือ 1,890 หารด้วย35ตัดทอนนะคะตัดทอน แม่7ครูเดาว่าแม่7 7 5 35 7คูณอะไรได้18ไม่มีก็คือ7 2 14เอาตรงนี้ก็ได้ให้เห็นชัดๆเอาปากกาก่อน ปากกา แป๊บนึงนะคะ เอาต่อนะคะข้อนี้1 8ไม่ติด1 8 9 0นะคะหารด้วย35หรือจะหารแบบนี้หรือหารแบบครูก็ได้แล้วแต่ก็คือ ตอนนี้นะคะครูเอาแม่7 7 5 3 5 7 2 14เหลืออีก4 7 7 4 19 7คูณ0ได้0เอาอีกหารได้อีก5 1 5 5คูณไรได้27ไม่มี5คูณ5เหลือ2 5คูณไรได้20ก็คือ54เพราะฉะนั้นคำตอบคือ54นะคะเอาดูตัวอย่างข้อถัดไป 0.0 0.098 หารด้วย 0.028 นะคะเอาทำเหมือนเดิมเลยเขียนเศษส่วนนะคะเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนแล้วก็ส่วนกลับเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณเอาตัดทอน0ก็คือหารได้10นะคะตัวนี้หมด เพราะฉะนั้นเหลือ98ส่วน28ข้อนี้คำตอบเป็นทศนิยม ข้อนี้ หารด้วย2นะคะครูหารได้2ครึ่งหนึ่งของ10ครึ่งหนึ่งของ28ก็คือ14ครึ่งหนึ่งของ98ก็คือ49ใช่ไหมคะ คราวนี้7 1 7 2 14 7 7 49ก็คือเศษ7ส่วน2 7ส่วน2ก็คือเอามาหารครึ่งหนึ่งของ7คือ 3.5 นะคะเอาดูตัวอย่างข้อถัดไป หมดแล้ววันนี้นะคะสำหรับการหารทศนิยม3ตำแหน่งนะคะ ครูให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ